สวัสดีวัยรุ่นนะครับอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะ
รีวิว CBR ห้าร้อย อาร์ ฮะ
ของของนายใช่ไหม
ใช่
ไม่เหมือนใครใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ
แล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนนะครับดูตาไม่กองถ่าย
ไม่มีใครอยากได้ด้วยฮะ
นี่ครับโอเคนะครับทำไมนายถึงซื้อห้าร้อยอ่ะ
เพราะว่ามันดาวถูกสามพัน
ดาวถูก
ดาวสามพัน
ฮะ ดาวสามพันเอาทำไมดาวสามพันเตรียมเงินไปกี่บาทตอนแรก
สามพันครับ
เตรียมเงินไปสามพันเขาบอกว่าสามพันได้รถเลย
ได้เลยครับ
เอาเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเพื่อนๆคนไหนที่จะดาวน์รถ สามพัน นะครับก็จัดเลยนะห้าร้อยตอนนี้โปรโมชั่นแรงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกมองสีอะไรไว้ มองสีอะไรไว้ตอนแรกจะเอาสีอะไร
สีดำนี่แหละครับ
สีดำไม่ได้มองหัวกระสุนเลยเหรอ
มองอยู่ครับ แต่ gift voucher ได้น้อย แล้วก็ไม่มีตังดาว
อ๋อเขา gift voucher เขาให้เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นอันนี้ได้เยอะไหม อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ gift voucher
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเอาต่างกันยังไงในการผ่อนเหรอ
ไม่ครับ
อ่ายังไงเหรอ
ต่างกันยังไงวะ
คือเขามีกิฟต์สามหมื่นแต่ราคารถมันต่างของเองนี่ก็ดาวให้มีกิฟต์ให้สามหมื่น
ครับ
แล้วก็การผ่อนอาจจะสบายกว่า
ครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันแปดร้อยยี่สิบสองบาทครับ
กี่งวดครับ
ห้าสิบงวดครับ
ห้าสิบนะครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับ รถคันนี้ดาวสามพันนะครับติดต่อเซลล์บิ๊กวิงอุดรได้เลยนะครับเซลล์คนไหนขายให้นะ
เซลเฟรมครับ
เฟรมนะครับเอาไอ้หนุ่มสายอะไรนะไอ้ดูว่านะสายเลียใช่ไหม
ครับ
เออเซลล์เฟรมขายให้
เซลเฟรม สายเรือ
ดันทุกเคสนะครับเซลล์บิ๊กวิงมีแต่คนคัดหน้าตานะครับบิ๊กวิงอุดรนะครับ นี่ครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะสีนี้นะผมบอกว่าชอบมากเลยเพราะมันเป็นสีดำคนละโทนกับของรถผมนะรถผมหรือว่ามันเก่าวะไม่แน่ใจนะครับ
รถผมมันไม่ได้ล้างครับ
<laughs> รถพี่ก็เนี่ยไม่ได้ล้างเหมือนกันนะ โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับดาวสามพันได้ห้าร้อย ดาวง่ายเนาะช่วงนี้ผ่านง่ายไหม
ง่ายครับ
อืม ของแต่งมีอะไรบ้างนะมีแต่
ชิวครับ
ชิลอุดกระจกของโมโตอะไรเนี่ยโมโตจีพี
ครับ
เย็ดเคมีโมโตทำรุ่นนี้มาขายด้วยวะ อือหือมี ชิลมีกระจกการหม้อน้ำมี
มีครับ
อืมการหม้อน้ำนะครับอันนี้ปีกวิงเลตนะมีมาแต่โรงงานเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อเป็นแบบนี้มาเลยเนาะของพี่ทำไมไม่มีวะ นี่สวยดีวะ แล้วก็จะมีการซ้อร่องของแท้งเครื่องนะครับ
สวัสดีครับ
การซ้อร่องคันนี้ห้าร้อยซีซีสองสูบ เคยทำสถิติ top speed เท่าไหร่ของนายทำ
สองร้อยเออร้อยหกสิบกว่าครับ
ไม่จริงไม่จริงจริงๆเหรอ ลากแล้วใช่ไหม
ล่างครับ
ท่อมาไหมท่อต้องมาไหมท่อมาไหมต่อไปท่อมาไหม
มาครับ
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ครับ
ท้ายนี่มันเป็นทรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ใส่ข้อเบาะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าแม่บ้านรู้สึกว่า <laughs> ซ้อนประจำ นะครับถ้าอยากใส่ข้อเบาะนี่ต้องไปคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดแม่บ้านให้ใส่ข้อเบาะแม่บ้านจะให้ถอดพักเท้าออกด้วย ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> อืมนี่ครับรายละเอียดนะครับ คือคันนี้ดาว สามพัน จริงๆนะครับ ของเซลเฟรมนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรถรุ่นนี้นะครับ หรือว่าสนใจรถรุ่นนี้ ก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ Honda bigwing อุดรได้นะครับ ติดต่อเซลล์มีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์แล้วครับ เอ้ยเราไม่ได้น้องอะไรนะ
พุทธครับ
ไอ้พุทธนะครับ
พุทธซี่
พุทซี่นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ